สวัสดีตอนตีห้าห้าสิบนะครับ วันนี้ วันอังคาร ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกหก นะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้จ้า มาเหมือนเดิมเช่นเคย เจี๊ยะ เช้านี้มี แตงแดง ข้าวผัด ไข่ แมวแมว <laughs> ตามด้วย เต้าแนว ผัด อะไรอ่ะ ผัดผักนะครับ เขาเรียกอะไรนะ กุ้งไฉ่อ่ะ ผักอะไรนะ ผักกวางตุ้งเออใช่ <laughs> สมองเนาะ ตามด้วย ปะทะตีน <laughs> ต้มแซ่บตีนไก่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 มาอีกแล้ว ขาดไม่ได้เลยคือ ไข่ต้ม <laughs> ไข่ต้มนะจ๊ะ แตงกวาหั่นซอยไว้แล้วหนึ่งจาน กินกับข้าวผัดนะจ๊ะ เจ๊เลย แล้วก็ น้ำพริก ไม่ใช่น้ำพริก น้ำปลาพริก เอากินสิลูก รออะไร ไม่ต้องรอ เจ๊เลย เคี่ยวลงไปเลยลูก พอไหม พอป่ะ แม่มีข้าวหรือเปล่า เอาไปเอาเอานี้ให้แม่ ข้าวสวยก็ได้ มาแล้วจ้ะมาตักข้าวสวยกันดีกว่า เดี๋ยวหนูไม่อิ่ม แต่แม่ ตามนี้เลยกินกันดีกว่ากินกันดีกว่ากินกันดีกว่ากินกินกันดีกว่า เอาผักมาสี่ผักอะ ลิ้มบักเอี่ยม กินกันดีกว่าเอาพริกป่ะ สักเม็ดไหม โอเค เจี๊ยะ เช้ามาแล้วต้องกิน นี่ ผักกวางตุ้ง ราดลงไปเลย เพื่อความรวดเร็วทันใจ นี่ สองช้อน ราดข้าว ห้าสิบ <laughs> อันนี้ราดข้าวห้าสิบ ใส่แตงกวาไปสักสองชิ้น สามชิ้นแล้วกัน ตามด้วยไข่ต้มหนึ่งใบ ต่อ เอาหน่อยนะ สักใบหนึ่ง
กินไปแล้ว
ตอนไหน
เมื่อวาน
ตั้งเมื่อวาน ป่านนี้ย่อยเป็นตุ๊ดๆเลย <laughs> เอาสักใบ เอาหน่อยนะ นะ อี ไข่ต้มนะครับ มีประโยชน์มาก กินแล้ว มีอะไรเอ่ย เอฟ ซี ตอบหน่อย ที่แน่ๆคืออิ่ม <laughs> อิ่มไปก่อนหนึ่ง มื้อ ไข่ต้ม แบะเลย แบะ อืม นี่เลย แบะลงไป วางไว้ข้างๆ ห้าสิบ ใส่น้ำนี่ลงไป น้ำต้มแซ่บ นี่ สุดยอด สุดยอดทุกอย่าง ลิ้มบะเอี่ยม สุดยอดทุกอย่าง ชีวิตนี้มีอะไรไม่สุดยอดมั่ง แค่เกิดมาเป็นคนก็สุดยอดแล้ว อื้อหือ
แตงกวากินหน่อยสิลูกจะได้ให้นั่น
กินเจอพริกไปนี่ อื้อหือ สุดยอดเลย ขาดไม่ได้เลยคือ ดื่ม ดื่มกับตัวเอง ดื่มกับวันที่ยังมีลมหายใจ ดื่มสู้ต่อไป ไอ้มดแดง
ทำไมไม่กินข้าวผัด
ให้ตัวเองไง
เขาชอบข้าวผัดที่ไหนแล้ว
เอาจะรู้ไหมเนี่ยก็เผื่อให้ไงนี่หวังดีนะเนี่ย
บอกวันหลังไม่ต้องหวังดีเลย
อือหือ เดี๋ยวเราข้าวผัดมาหน่อยนึงไง ที่เหลือก็ให้ตัวเอง
ไม่งั้นเขาก็
กินเถอะ
จะไม่กินข้าว
เอาเอาเอาไป
อืมอืม ทำไมถึงทำไม่เยอะก็แค่แค่ไม่กินไม่หมด
อืม แย่งกันเลยนะครับ <laughs> แย่งกันไม่กิน
ทำข้าวผัดไปกินข้าวสวย หรือว่าแขนข้างมันเป็นอะไรหรอ
แต่ตึงมันไม่เป็นไร
เวลานั่งอย่านั่งเอียงก็เหมือนป้าเดี๋ยวกระดูกอะข้างหลังเวลาเรานั่งเอียงไปเรื่อยๆนะ ไอ้ กระดูกข้างหลังเราเดี๋ยวมันก็จะเอียงไปเพราะอายุเยอะเข้า กระดูกก็เอียง หมอเขายังพูดเลย เอาแขนอีกข้างนึงขึ้นมาแล้วเราจะสมดุลกัน รักษาสุขภาพสุขภาพแต่ว่าไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวกระดูกเอียงเหมือนปลา มา
อะไร
ปลาเขาชอบนั่งตัวเอียง
กินเถอะ อร่อยจริง อร่อยอร่อย
สงสารต้นหอมจัง
กวางตุ้งเนี่ยอืมอร่อยจริง มาเกลียด
แค่ แค่เศษเดียวเนี่ยก็ยังเกลี่ยออกทำไมน่าสงสารต้นหอมจังเลย
แล้วหอมกินได้แต่ไม่ชอบผักชี
เมื่อกี้ไม่เห็นกับตาเลยอะ
ไม่ได้ขี่
โดนปัดออกตกป๊อก เหมือนหมาตัวเล็กๆก็โดนเขี่ยออกป๊อก
อืม ไม่กินหมา
ระหว่างหมากับวัวอะไร
ทำไมต้องเลือก
สมมุติมันต้องเลือกทำไง
ไม่เอาสักอย่าง
วัว
ฮะ
เออไม่เอา
ไม่เอาเลย ดี
เอาวัว
ไม่เอา
ทำไม
ไม่เกลียดเลย
ถูกต้อง
ต้องตัดหญ้าให้มันอีกไม่ชอบ
อ้าวแล้วหมาไม่ต้องเอาข้าวให้มันกินเหรอ
ก็ขี้เกียจไง
อ้าว นึกว่าหมามันไม่ต้องเอาข้าวให้มันกิน
ป้า ป้าจะคิดอะไรมากขนาดตัวเองจะกินข้าวยังขี้เกียจเลย
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงปลา เลี้ยงนก เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสัตว์ เมื่อเราเลี้ยงเขาแล้ว เราก็ต้อง บริการเขาเห็นไหม ก็มาบริการป้าดิ <laughs> กับแม่ดิ <laughs> จริง
แม่บริการหนูคนเดียวก็เหนื่อย
พ่อแม่ยังมีอยู่
ยังจะให้แม่บริบริการสัตว์เลี้ยงหนูยังไม่ได้นะ
ก็มาบริการพ่อแม่เหอะ
ไหนกินต้นหอมให้แม่ดูหน่อยดิ กินได้จริงไหม
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวโอ้ลูกอย่างงู้นลูกอย่างนี้ พ่อแม่ <laughs> นู่นหากินเอาเอง <laughs> จ้ะ no no
รางวัลใหม่เกิดขึ้นมากตัญญูต่อหมา
อะไรเนี่ย คิด ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก กิน พรุ่งนี้นะ ป้าคิดเลย สมมุติเรามีที่แล้วเราอยากจะเลี้ยงนะ เลี้ยงแบบปล่อยเลยได้ไหม
อะไร
สัตว์เนี่ย ปล่อยให้มันหากินเอาเอง
ได้ สัตว์อะไรอ่ะ
หนัก
นะ
สัตว์อะไร
หมา
หนัก
ก็หมาจรจัดมันก็เลี้ยงตัวเองนะถ้าไม่มีใครเลี้ยงมัน
อืม แต่เราอยากเลี้ยงอ่ะ
เอ้า ก็แมวก็ปล่อยได้มันก็มาเองอ่ะ
แม่หากินมันจะมันจะมาไหม อ่ะ
มันจะหากินที่ไหนวะ
อืม
มันเขาจะเข้าไม่กินที่บ้านหรอ คุยขยะเรา นั่นนี่เรา
เลือดเฮ้ย
ก็มันหิวอ่ะถูกไหมล่ะ
อืม ปลาไงเราไปลงบ่อใช่ไหม ปล่อยมันเลย
มันกินได้
แต่ไม่แต่ไม่ต้องลงเยอะเพราะอะไรป่ะ อาหารไม่พอมันเดี๋ยวมันแย่งกันอีก
มันก็กินกันเอง
อืม วัวมีสักคู่หนึ่งพอแล้วก็มีท้องทุ่งนาให้มัน ล้อมรั้วไป ปล่อยมันเดินกินเอาเอง
นะ
คนคนก็จะมาด่าเฮียเรื่องหมานะ ถ้าเฮียผูกไว้เขาก็จะบอกว่าเฮียทารุณสัตว์
ไม่ผูกไว้ปล่อยมันนะ
อ่ะถ้าเฮียปล่อยมันก็จะไปกินกลางบ้านนะมึงเลี้ยงหมาอย่างเงี้ย อืม ถ้าเราไม่ดูแลใช่ไหมล่ะแล้วจะเอามาทำไมอ่ะ เอามาปล่อยให้มันเป็นทรมานของมัน
ว่ามีคนเขาอยากเลี้ยงไง
ถ้าเราไม่พร้อมก็อย่าไปเลี้ยงมัน
อืมใช่
ไม่เห็นจะยากเลย คนเรามันอยู่ที่เราตัดสินใจเองเท่านั้น
โอ้ยังไม่ได้กินตีนเลยวันนี้ท้าตีนหน่อยดิ อืม
คนอยากกินข้าวผัดอะเยอะหน่อยนะ กินให้เยอะหน่อยเนาะ กัดกัดกัด
ไม่ไม่
เร็วใช่ไหม อ้ำเลยลูก
กินผักบ้างลูก กินให้เวลามันย่อยง่ายๆแล้วก็ ที่ไม่แข็ง
เนี่ยแม่กินนะชอบกิน
ว่านเป็ดหมดหรือเปล่าวะ
เก็บหมด ไปนาน
เหรอ เมื่อวานตัวหนึ่งเลยอ่ะ
นี่
เป็ดย่างอบ หม้อหม้ออะไรวะ หม้ออบ อืมอย่างนี้เลยอร่อยกรอบ
ย่างอบมาอบ
อืม อืม ซื้อเป็ดย่างมาตัวหนึ่ง
เอาไปเก็บแล้วแก้วน้ำไปล้างมาใส่น้ำ
อร่อยมาก
กินน้อยจังเลย
อืม
ลูกสาวอะไรกินน้อย
จริงๆเช้าๆก็ไม่เห็นมันกินข้าวเยอะ
อืม กินข้าวน้อยแล้วเมื่อไหร่จะอ้วนโตสักที
นี่ไงอ้วน
ดูที่แม่ทำข้าวผัดอ่ะนิดเดียวเอง ไม่ยอมทำเจ๊ยอมกินกันไม่หมด
บอกไม่ให้ลูกเลือกตัวเองยังเลือกไม่กินเลย
เนี่ย นี่แต่ตัวจะแตกแล้ว ไม่ใช่วันนี้ไม่ชอบนี่นี่กินได้หมดทุกอย่างน่ะ ว่าเอาแก้วน้ำไปละใส่น้ำเลยลูกมา
ล้างแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ล้างไปล้างเลย ล้างข้างนอกนั่น นั่นแม่ยังไม่ได้ทำผมให้หนูเลยนะเนี่ย
อันนี้หมดยัง
เหลืออยู่หน่อยนึง
ไม่หม้อ เป็นไรวะ โดนพริก อ่า โอเคผมลิ้มบักเอี่ยมชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้แค่นี้ก่อนอร่อยอิ่ม